มีโอกาสไปกับน้อง แล้วได้เห็นแต่ก่อนพี่ป๋อมแป๋มกะ อันนี้มาเว้าสู่ฟังเด้มาเว้าสู่ฟัง มาเว้าสู่ฟังเมื่อวานพี่ป๋อมแป๋มได้มีโอกาสขึ้นรถไปกับน้องอีหลาชวนไปนำที่แรกนัดกันกับแม่บีนัดกันกับแม่บีแล้วที่นี่อีหลาเลยว่าเอ้ยไปนำหลาไปนำหลาเพิ่นว่าน้องเอิ้นคันสิบ่ไปกะสิจั่งใดก็เลยว่าแม่เอาจั่งใดบัดนี้แม่เลยว่าเอ้าคือนัดกันมาไว้แล้วตัวสิไปก็บ่แม่นติเชิงหยอกล้อกันก็เลยไปกับน้อง ไปกับน้องนะคะพี่น้องคะแล้วทีนี้หลายครั้งหลายที่ที่เราเห็นก็คือ น้องดูเป็นเขาเรียกก่อนติ๊งต้อง ติ๊งต้องขี้เล่นขี้หยอกภาพลักษณ์ที่เราเห็นใช่ไหมน้องจะเป็นคนติ๊งต้องขี้เล่นขี้หยอกเหมือนเด็กน้อยเล่นหยอกซุกซนสร้างสีสันนั่นคือสิ่งที่เราเห็นแต่พี่ป๋อมแป๋มไปเห็นสิ่งที่บ่เคยเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็แบบว้าวมากแบบก็เลยอยากมาบอกให้ฟังพี่น้องว่าเป็นหยังคือมาเว้าดูแต่อยากมาเล่าสู่ฟังว่าเป็นยังไงบริบทพี่ป๋อมแป๋มสิเล่าเล่าเรื่องเนาะพี่น้องสิเห็นป๋อมแป๋มขนของคนนี้ขึ้นรถตู้ไปนำน้องแม่นบ่ขึ้นไปปุ๊บนางจะนางจะคำนวณพี่ป๋อมแป๋มไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนที่แบบจริงจังแบบจริงจังมากในการคำนวณเวลานางสิคำนวณเวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถามพ่อพ่อเอกเขาสิฮอดนี่จักโมงพี่ไปบอกเอ๊ะเริ่มเอ๊ะแล้วดิเขาสิฮอดนี่จักโมงเขาใช้เวลาเท่านี้แล้วลาต้องไปแบบนี้ก่อนหนูต้องไปทำธุระตรงนี้ก่อนหนูต้องใส่อันนี้ก่อนนะแล้วไปถึงตรงนี้หนูก็จะแบบแบบนี้แล้วพี่หมอนก็จะแบบเหมือนปรึกษากันใช่แล้วหนูก็ต้องใส่ชุดนี้แล้วหนูต้องใส่อะไรแบบนี้นะคือนางจะแบบฮะแบบเขาเรียกว่าอะไรนางจะเป็นคนเป๊ะมากทำงานเหมือนแบบวางแผนทุกอย่างไว้ตลอดเลยแบบเราต้องถึงตรงเนี้ยตอนก่อนเท่านี้เพิ่นก็สิบอกพ่อเพิ่นเด้หนูต้องไปเฮ็ดอันนี้อยู่หม้องนี้แล้วเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะจะให้เปิดไฟดวงเล็กนะไม่ต้องเปิดดวงใหญ่ปิดปิดหม้องนี้คือเขาเรียกว่าอะไรสลัดภาพเด็กน้อยที่เราเห็นออกไปเลยสลัดภาพที่แบบหยอกล้อไปเลยเหมือนเข้าเข้าสู่หมวดการวางแผนชีวิตปุ๊บขึ้นรถอันนี้พี่บอมแปมแค่ไปด้วยแค่แบบนั่งรถไปด้วยกันสองชั่วโมงนะแต่นั่งก็สิเปิดเพลงฟังเปิดเพลงฟังทำการบ้านพี่หมอนก็จะแนะนำปรึกษาแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรช่วยกันช่วยกันพี่หมอนก็จะช่วยน้องแต่พี่หมอนก็พี่หมอนจะเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นทุกอย่างเลยอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมพี่หมอนก็จะประเมินนี่คือสิ่งที่พี่พี่ป๋อมแปมได้ไปสัมผัสแบบว่าว้าวแบบว้าว ไม่ได้เห็นมุมนี้ไม่เคยเห็น เห็นแต่มุมอีหล่าเล่นแบบหยอกเอื้อย นู่นนั่นนี่ แต่มันก็จะมีหลายเหตุการณ์ที่พี่แปมรู้ว่าน้องอะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ ในการตัดสินใจหรือการเขาเรียกกาลเทศะ กาลเทศะ มันก็เลยแบบเขาเรียกเป็นภาพแบบว่าอีกมุมหนึ่งที่ประทับใจนะ เป็นมุมประทับใจ เห็นแล้วก็แบบว่า เออ น้องมีมุมนี้ มีมุมที่ขึ้นปุ๊บ จากเล่นหยอกอยู่ขึ้นรถปุ๊บ น้องจะวางแผนชีวิตแล้ว การแต่งตัวนางจะต้องแต่งตัวเสร็จ เพราะว่าไปถึงหน้างานกลัวไม่มีแบบสถานที่อำนวยความสะดวก นางก็สิคิดจั่งซี้เดะ ตอนอยู่ในห้องชุด หลายอย่างแถมแต่ง แต่งแล้วแล้วเราก็ไปใส่ชุดเราก็ขึ้นเลยดีกว่า คืออันนี้คือปรึกษากับพี่หมอนแล้วก็เลยว่าเออ เด็กคนนี้การวางแผนชีวิต พี่ปอมแปมได้บางเทื่อพี่ปอมแปมก็ยังสกโลกเสกเลกกว่าน้องนะ ในการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบระเบียบ เป็นคนมีระเบียบ ระเบียบชีวิต เราสิเห็นแต่ภาพน้องร่าเริงเล่นกับพี่น้อง ก็ฟีลเหมือนแบบว่าเด็กน้อยเนาะ แต่ขึ้นรถไปปุ๊บ ฮะ เห็นอีกมุมหนึ่งเลย เก่ง ละเอียด แล้วก็เป็นคนรอบคอบ แล้วก็พี่หมอน พี่หมอนก็เป็นคนที่รอบคอบมาก พี่หมอนก่อนลงรถ และก่อนขึ้นรถ แม้แต่พี่ปอมแปม พี่ปอมแปมต้องไปกับพี่หมอนกับน้องเนาะ ต้องขน ขนของอะขึ้นรถน้อง พี่หมอนจะถาม ปอมแปมเอารองเท้าหรือยัง เครื่องประดับหรือยัง ลืมอะไรไหม ลืมอันนี้ไหม ลืมถุงน่องไหม ลืมชุด อ่า อุปกรณ์อ c เซสซอรี่ไหม คิดดีๆนะ โอเค คิดแล้วใช่ไหม ขึ้นรถ คือทวนให้ทุกอย่าง แล้วก็แบบว่า เพิ่งเคย เพิ่งเคยอยู่ในบริบทนี้ แล้วน้องก็เป็น น้องก็รอบคอบ พี่หมอนก็รอบคอบ สมมติมีเรื่องอะไรที่ต้องปรึกษากัน อ่า มันต่างหูอันเนี้ยหนูใส่มันเหมือนไหม มันต้องเปลี่ยนไหม มันต้องโอเคไหม ยังไง พี่หมอนก็จะดูให้ แล้วก็เหมือนถามพี่ พี่ก็เออ พี่ก็ ละเอียด อุ๋งอิ๋งเป็นคนละเอียด แล้วก็ ก็คือสลัดภาพเด็กน้อยไปเลยอะ ขึ้นรถก็คือแบบวางแผนแบบ ประทับใจ ประทับใจจริงๆ มือเดียวเด้นี่ มือเดียวเด้นี่ ครั้งเดียว แล้วไปก็พี่หมอนก็เหมือนเช็ครายละเอียดสคริปต์นู่นนี่นั่นให้น้อง น้องก็ฟังเพลง ทวนเพลง ใส่หูฟังดู เช็คเพจ เช็คอะไรตัวเอง ดูว่านู่นนั่นนี่ แบบว่าก็เป็นอีกบริบทหนึ่ง อันนี้ประทับใจก็เลยมาเล่า เก็บความประทับใจมาเล่านะ แต่ที่นี่พี่แปมสิเล่าอีกเรื่องหนึ่ง อยู่ไม่รู้อ่ะพี่ป๋อมแป๋มไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่รู้แค่ว่าไปทางชัยภูมิเห็นพี่น้องเมนมาว่าอยู่แถวโคกโพชัยไหมแถวนู่นนั่นนี่ไหมพี่ป๋อมแป๋มไม่รู้พี่ป๋อมแป๋มรู้แต่ว่ามันเป็นทางไปชัยภูมิเป็นทางไปชัยภูมิอันนี้เรื่องจริงและที่นี่ก็เลยเอื่อยกะก็พูดเรื่องนี้แหละเรื่องชีวิตประจำวันมาความเป็นไปเป็นมาของหมอร้องหมอลำไปมายังไงสิแม่ครับพี่น้องค่ะไปมายังไงกับบอกไปกับพี่ว่ามันก็แนมทางไปสาดไปปุ๊บก็เห็นเป็นมันแสงมันสะท้อนมาอันดับแรกไม่ได้คิดว่าเป็นเลยเป็นคิดเป็นหมาเป็นเงาเป็นอะไรแต่ประเด็นคือมันเคลื่อนไหวใช่ไหมมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เป็นขาไงขาเป็นสีเนื้อแล้วทีนี้เงาตัวมันบ่ถือว่าเป็นเงาตัวเพราะมันเป็นเหมือนการใส่เสื้อคลุมสีดำคลุมเสื้อกันหนาวอ่ะคลุมแต่เราไม่เห็นมือไม่เห็นอะไรเรารู้แต่มันเป็นเงาสีดำมีโครงหัวแต่มีขาเดินข้ามถนนก็เลยชะล่าใจก็เว้าไปปากก็เว้าไปนำไปคิดก็เว้ากับน้องกับหยังไปนี่ล่ะแต่ตาเราก็มองใช่ไหมแล้วเราก็กระพริบกระพริบตาฝาดบ่วะก็ไม่ฝาดก็เลยคิดว่าเอ้าพระเอกบ่เห็นบอกพระเอกคือบ่เบรกนะแม่เป็นหมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นหรือคนหรือถ้าไม่พระเอกขับรถแบบไม่ผ่อนเลยมันสิฮอดแล้วสิแม่พอแต่ว่ายางขามแม่นบ่ไม่ถึงไม่ถึงห้าไม่ถึงห้าถึงหกวิปุ๊บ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 ข้ามมาเลนเลนซ้ายสุดอะยังไม่สุดเลนเลยนะหายไปเลยกลางเลนซ้ายนะพี่น้องค่ะดูท่าทางน่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าเดินแล้วก็ตัวสูงอยู่พี่แบบเฮ้ยพี่แบบมาสิแล้วก็คือเขา feel แบบว่าเราพูดกันอยู่เรื่องอื่นแล้วทีเนี้ยพี่แบบว่าตกใจไหมตกใจแบบว่าฮะขึ้นมาแล้วอุ้งอิงหันมาอย่าท่วงอุ้งอิงมาเอ้ยอย่าท่วงเขาไม่ท่วงก็เลยบ่เห็นตินะแม่เอ้ยก็แบบว่าเอ้ยก็แบบถามย้ำเพื่อความแน่ใจนึกว่าเป็นหมาหรือเปล่าก็เลยพระเอกเห็นบ่เออบ่มีหยังบ่มีหมาบ่มีหยังแล้วว่ะพี่ปอมแปมเอออุ้ยว่าญาติท่วงหามเบาพี่มอนก็เลยดึงอารมณ์ขึ้นก็เลยหันไปทางก็ไปเห็นอีกแต่หน้าคิดว่าจะเป็นหมาคิดว่าอันที่สองอันแรกน่ะไม่ใช่แน่นอนแต่ที่สองมันเป็นกระอุ้งอิงเปิดอ่าหน้าต่างไว้ฝั่งใช่ไหมพี่ปอมแปมหันไปเหมือนไปว่าห้าหลักไปบอกกับน้องแล้วก็หันไปทางกระจกอีกก็เห็นอีกใช่ไหมเห็นแต่ว่าเป็นแบบ feel นั่งแต่แบบนั่งก้มอย่างเงี้ยแต่ในใจก็คือน่าจะเป็นหมาหมาตัวสีขาวนั่งอยู่ข้างแล้วอุ้ยกับเอื้อว่านั่นนั่นสิไหมเอื้อก็ว่านั่นอุ้ยฝ่าวปิดมันปุ๊บจ้าท่วงอุ้ยมาเขาไม่ให้ท่วงสิไหมคะ